นะครับคลิปนี้สิพามาเบิ่ง การให้น้ำพริกครับ โดยระบบน้ำหยด ไปเปิดน้ำกันเลยครับ นี่เลยเปิดน้ำเลยครับโดยปั๊มโซลาร์เซลล์ ปั๊มซักครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันเลยครับแบบนี้ นี่แปลงพริกเก่าครับแปลงพริกใหญ่ โลแล้วปลูกไม้แล้วครับ นี่นานพริก ถึงลงมือว่านนะครับ พริกเหลือจากผมกาไว้นั่นละ ปลูกผักสวนครัวเพิ่นครับ แปลงนี้ก็ไถเตรียมปลูกครับ พรวนดินไว้สักก่อนจะสิลงหยังครับยังบ่ฮู้อยู่ เตรียมดินไว้ก่อนครับไถประมาณสี่ห้ารอบพุ่นแหล้วครับ ดินยังสิผุเพราะว่ามันยังมีหญ้าครับ ดูดน้ำใส่ซะก่อนครับจังไถ สูบน้ำบาดาลครับใส่ แล้วค่อยไถ ให้มันซุ่มครับจังไถง่ายสันดินแข็งครับ น้ำมาแล้วครับ สายน้ำหยดสี่สายครับให้น้ำประมาณ ห้าถึงสิบนาทีครับพ่อครับ มันจะล้นคลองครับล้นร่อง เพราะว่าแปลงมันซุ่มอยู่แล้วครับให้ซุมือมือละเทือ นี่สายน้ำหยด ยี่สิบเส้นครับ จะเห็นบูบูคือมืดนะครับ หยด แป๊บเดียวครับห้าถึงสิบนาที ทอเม่นนิ้วเดียวครับทอเม่นใส่นิ้วเดียว เพราะว่าไอ้ มันแค่สี่ข้องครับพริกสี่ข้องเอง ข้องละประมาณห้าสิบหกสิบเมตรนี่แหละครับบ่ได้วัดเล่าๆเอาประมาณห้าสิบหกสิบ เฉลี่ยต้นของพริกกับแถวละห้าสิบครับสี่ข้องกับ ประมาณสองร้อยครับ สี่ข้องสี่แถว แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็หงแล้ว น้ำไหลมาจากปั๊มประมาณ น่าสิหกสิบเจ็ดสิบเมตรครับน่าสิเจ็ดสิบเมตรน่าสิได้อยู่จากปั๊มพูนโซลาร์เซลล์พูน อยู่กลางเดินฟังพูน ขามมาฟังผีเขาปลามาผีเขาปลาผักหวานขามมาผีต่อสายยางออกมาครับก๊อกน้ำ เบิ่งน้ำไหลแห้งหมดละ ปั๊มซักครับปั๊มซักนิ้วเดียวครับ ใช้ต้นทุนบ่หลายครับ ปลูกสีข้องปลูกร่องเบิ่งครับมือใหม่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดล่ะลองผิดลองถูก เฮ็ดบ้าบ้าบ่เฮ็ดก็บ่จัก ลองเบิ่ง หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วครับ เติมน้ำใส่จักหน่อยซะก่อน น้ำเริ่มหงน้ำเริ่มมาแล้วครับ น้ำเริ่มหงแล้ว ผ่านไปว่าท่านหอดหานาทีครับนี่สิหงแล้วสิล้นแล้วเด้ เพราะว่าความชื้นมันมีอยู่แล้วในแปลงครับในคลอง ว่าหดซุมื้อ ปุ๋ยโลหนึ่งใส่บ่เบิดดอกครับ ใส่บ่หลาย เหลืออยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ